สวัสดียามเช้าทุกคน นี่ซอยเมื่อวานนี่น้ำท่วม ตอนเช้ามาแห้งแล้วทุกคน เมื่อคืนน้ำท่วมป๋อมแปมเลยครับทุกคน หน้าเซเว่น บรรยากาศยามเช้าทุกคน มาซื้อกับข้าวในซอยนี่แหละ ขาประจำมาขาประจำร้านเดิมเจ้าเก่า ซอยอสมท ตอนคืน เมื่อวานฝนตกหนักน้ำท่วม เป็นทะเลเลยทุกคนเป็นทะเลเลย กลับมาใช้งานได้แล้วทุกคน มอเตอร์ไซค์ หลังจากไปซ่อมเมื่อวานหมดไป320เปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ พาลูกสาวมาซื้อ กับข้าว แล้วซื้อกับข้าวกินด้วย เซเว่นเซเว่น น้ำท่วมปอมแปมเมื่อวาน มาดูกับข้าว มีอะไรกินบ้าง มีก๋วยเตี๋ยว กับปิ้ง ข้าวห่อเท่าไหร่ครับ
30ค่ะ
ข้าวห่อนะครับหมูห่อ
เอาอะไรไหมคะ
หมูครับหมูทอดใช่ ห่อ30 บาท ครับ ไก่ทอด มาชมบรรยากาศยามเช้าแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บรรยากาศยามเช้าในซอยอสมททุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ